สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เราจะมาดูพี่นนท์รถดำซิ่งขับซาเล้งไปเอากากข้าวโพดมาให้แม่กัน
ว่าจะซิ่งบอกเฮ้ย
เอายกล้อยกล้อ หนึ่งสองฮะ ไปเอากากข้าวโพด
แล้วกากข้าวโพดให้แม่
จะเฮ็ดเหรียญเฮ็ดอีหลีเด้
มาทันทีเราต้องเล่น
เฮ้ยนนท์ ตอนนี้วุ้นปั่นจักรยานตามตีเล็กกับพี่นนท์รถดำซิ่ง บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แม่บอกไปเอา กากข้าวโพดมาให้วัวอีกฝั่งหนึ่ง ตามเขาไม่ทันแล้วพี่น้องเขาซิ่งมาก <laughs> เขาบอกย่างซิ่ง โอ้หมา นี่บ้านเจนันสุดยอดเลย เห็นรถ จะชาติให้ด้วย เขาหายไปแล้วพี่น้อง แล้วเราจะ ถึงแล้ว โอ้ขี่จักรยานโดนๆกับมือไอตัวล่ะ
โอ้นี่ไง โอ้ย10 กว่าโล
ไหนเจ้าบ่าวนี่ ไหนเจ้าบ่าวนี่
อ้าวเฮ้ยปอปอเองหายไปไหนวะ
นี่
อ้าวรุด
สองตัวของนนท์หมดเลยเหรอ ฮะ
นี่แหละของเขา
อุ้ยสีดำสวยแท้
บราวนี่กับอะไรนะ
ทุเรียน
ทุเรียน
นนท์ซื้อมาตัวเท่าไหร่
ตัว15,000
อุ้ยอยากได้บ้างอะ ตัวละ15,000ทั้งสองเลยเหรอ
ฮะ
15,000 15,000
ครับ
สีดำ
โอ้ มีตังเก็บแล้วตัวนี่
มักสีดำบ่
ไม่มีแต่วัว <laughs> มีตัง
นี่แหละ นี่แหละตังเก็บ
อยากได้อีกตัวนึง
อุ้ย ท้องมันอย่างบีเลยเด้อ
เนี่ยดูอ่ะวัวของตัวใหญ่อะ
ฝั่งนี้ของใคร
วัวพี่นี้
โอ้โห
วัวเจโบกับพี่นี้อันนี้น่าจะวัวเจโบมั้งแพงกว่ามั้ง นี่อะไรบัวขาว จะยิง
บัวขาว
เยอะแยะมากมายครับควายก็มี
โอ้ นี่ค่ะ นี่หลังจากที่เราถมที่เราก็ไม่ได้มาอีกเลย มาดูตอนนี้อลังการมาก วุ้นเพิ่งมารีวิวนะคะ
กล้องเขาคือสั่นว่ะ
ไหนโนนบ่อน้ำมันอยู่ตรงไหน
ข้างไหนที่เข้ามาดูอะ
เหยียบไปได้ไหมนี่
ได้แห้งหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว
อ๋อตรงนี้เขาไม่เทพื้นใช่ไหม
มาเทแต่ตรงรอบ
คือเฮ็ดดีเถอะว่า หมดเยอะไหมนี่นน
ๆไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวต้องไปถามพ่อเนาะ
นี่คือโรงขุน
เดินสายไฟเรียบร้อยนะคะ
ดูนี่บันได
โรง
เอาแกล้งเป็นควายลงไปสิ
ควาย
<laughs> เออนี่บันไดตอนนั้นพี่ดูเห็นแต่
ปรับเรียบร้อยเตรียมเรียบร้อยแล้วเสร็จเท่าไหร่
เอ้าทำไมน้ำมันแสดงว่าพื้นมันไม่เสมอเนาะ
ไม่
ตรงนี้เป็นหลุม
ว่าใหญ่เนาะ
ใหญ่
ตอนนั้นมันยังไม่ใหญ่เท่านี้
เออตอนที่เรามาถมที่เหมือนมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
อันนี้คือ
แล้วตรงไหนที่พ่อวางท่อตรงนี้บ่
อ่างเก็บน้ำ
เนี่ยตรงนี้เลยอยู่ใต้นี้
ท่ออยู่ใต้นี้
ใช่
อ๋อให้น้ำไหลมาตรงนี้บ่
ให้น้ำมันไหล
นี่นั่นนะมันท่อระบายน้ำ
ท่อระบาย
มาจากบ้านบ่ได้เกี่ยวกัน
นั่นแหละค่ะมันอยู่ใส
ที่มองเจ้าของอยู่
เออก็แค่นั้น เออควายมีระเบียงเด้อ
ไม่เดี๋ยวมันเอามือมาจับไง
เออควายมีระเบียง
กันตกกัน
เอาควายสมมติควายเดินลงไปเดินลงไปยังไงลองทำท่าเดินดิ
ก็เดินลงไป
มันก็ย่างลงไปเนาะเฮ็ดบาปเนาะ
สีขาสีขานั่นสีขา จับแบบนั้นดิ
<laughs> มันต้องจับระเบียงเออ
ถ้ามันตัวอ้วนมันนะทิ่มกับ
จับระเบียงปั๊บ
เออ
ปุกลง
<laughs> แล้วน้ำตัวนี้เอาไปทำอะไร
ไว้ให้มันกินไงพี่
เอาปล่อยลงนี้บ่
อ่างใหญ่มาก
มันก็จะมากินมากิน ก็จะมากินอย่างนี้
เออเฮ็ดทากินอีกเนาะ
ไหน เอากินน้ำมันกินน้ำแบบไหน
มันก็มากินแล้วเนาะพี่
เอามุดมุดหัวเข้าไปวะ
เออ อันนี้เป็นหมอนใส่หัวอาหาร วาสนาคือดีแท้นนนี่แหม่เฮาคือบ่ผองพอเฒ่าจั่งซี้เนี่ยวะพอปูจั่งซี้เนี่ยวะ โอ้พอเออพอเฒ่าบ่ผิด แล้วแกทำแล้วก็ จ้างช่างมาช่วยอย่างนี้บ่ช่วยกัน
อืม อ่าครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะเดินสายไฟเรียบร้อย
นี่ถ้าเก็บอุปกรณ์ออกนะครับทุกอย่างก็จะดู เป็นสัดส่วนเลยตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือก็ยังอยู่นะครับ
โรงโคขุนควายขุนอันนี้จะขุนควายใช่ไหม
ควายขุน
ควายขุนอย่างเดียว ตรงนี้ล่ะเอาไว้ทำอะไร
อันนี้น่าจะเอาไว้ใส่ฟางมั้งพี่
ต้นทุนเท่าไหร่นะนนท์
ไม่รู้
นนท์ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
พูดเหมือนลุงป้อมนี่ไม่รู้
ไม่รู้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 
เออ
อันนั้นมัน
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> ใส่ล่ะกากข้าวโพดที่ใส่เสียวบราวนี่บราวนี่ กับทุเรียนเอาตัวนี้ปอกมันไปไหนจอ
มันหายอ่ะ
มันแม่นเหยียบใส่ขี้ข้วยเหรอตี
เนี่ยมันอยู่ตรงประตูอ่ะ
เอาแม่เรียกเหรอ
แม่ให้มาเอากากข้าวโพดเขามาบอกกันนะ
เออไปเฮา ถึงหายซะเนาะ FC คะวุ้นต้องขออนุญาตนะคะ คลิปของวุ้นวุ้นจะไม่ เปิดคอมเมนต์นะคะตอนนี้ก็มีทัวร์มาลงอีกคลิปแล้วนะคะเละตุ้มเป๊ะเลย เพราะว่าวุ้นเบื่อพวกดราม่า อยากดราม่าไปดราม่าช่องตี๋เล็กนะคะ
ไปสองนะ
กากข้าวโพด แต่ว่ากินมันคือเหล้าดองเนาะ เขาได้ใส่น้ำหมักไหม
ไม่น่าจะใส่
น่าจะผสม
มันน่าจะเป็นแบบมันอับเนาะ
เออ
กากน้ำตาลมา
ตอนแรกๆผมก็
เขาได้ใจบ่
เหม็นมากเลยอ่ะ
ด่าข่อยคือเปียกเนาะบัดนี้เนาะข่อยนั่งรถมานี่
บัว
มันท้องบ่นน
ได้
ฮะ
มันท้องบ่
โอ้ บัวเจ๊น่ะน่ารักมากเลยตัวนี้
หอมแก้มไหมหอมแก้มมันเนี่ยหอมแก้มมึง
ยีหน้าไม่ล้างเนาะ เออทำไมมันมีขนตรง
หอมแก้มมันนะ
มันทำไมมีจุก
มีผมไง
เออ มีผมตรงนี้นะ
ของผมก็มีเนี่ยไอ้บ้านี่
หอมแก้มเมืองนน
ไหน โอ้บาวนี่โอ้ยบาวนี่น่ารักกว่า
หน้าตามันน่าสงสารเนาะ
เออ
แก้มหอมแก้มมัน
เป็นลายบาวนี่
หอมแก้มมันไป หอม
ร้องไห้เหรอ
เอาหอมแก้มมันหอม
เออ <laughs> คือกะคือคนแห่หูจะคว่ำเด้อนี่เด้อ
<laughs>
ดูว่าทำไมเขาทำขายบ่นี่อย่างนี้ตะแหละตะแหละนี่ น่ารักเนาะ ไปซื้อที่ไหนทำไมตะแหละดีแท้นี่
ซื้อฟลุกมาดูนะพี่
บราวนี่
มาแม่ทาแม่ทา
แม่บ่ได้ทาดอก
นี่อยากได้เลย อยากได้ ซื้อว่ะ เจ้าไม่ซื้อ ข้างหลังเนี่ยตัวเล็กๆอ่ะ
ไปกันต่อค่ะ
เอาที่ตั้งเป็นอย่างนี้เลย
ไหนตัวไหน ไหนนนท์อยากได้ตัวไหน
กองทุน FC ครับนนอยากได้ง่วครับ
ขันเอซี่เดี๋ยวก็ได้หลายตัวอยู่เด้นี่
ตั้งกองทุนนะครับ กองทุนวัวควาย FC นุ่นนน
<laughs> บ่สิซ้ำลุงพลเด้
นนบอกอยากได้ตัวนี้ นนบอกว่าไม่มีตังค์
เท่าไหร่แม่นี่ตัวนี้
ผมก็เลยบอกเดี๋ยวตั้ง
ตัวไหน
นี่
กองทุนเลย
วัว
ของใครตัวนี้
วัวคุณเอง
เขาคือมีหลายแถววะ
วัว เลยนะ
ครับ
แล้วก็สับแล้วก็มีอะไรเกี่ยว
เขาขายให้เราถุงเท่าไหร่แม่
ถ้าฝนไม่ตกนี่นะเขาก็สับที่สวนเลยถ้าฝนตกเขาก็เอามาเข้าสับอยู่บ้านเขา
ถุงเท่าไหร่แม่ เขาขาย
อันนี้เขาเอามาส่งสอบ35ถ้าไปเอาเองมัน28แล้วก็เอามาขาย 40 บอกขายเท่าไหร่ให้ตังค์เขายัง
ก็สิซ้ำเฟี้ยงนี่ล่ะ
อย่างนุ่นเป็นคนให้ ผมให้ผมเปิดอย่างเดียว แกะให้
แกะอะไร
แกะนี่แหละให้มันก็วันละประมาณวันละถุงมั้งแบบประมาณนี้
อืม
2 วัน
แล้วก็มาตอนเช้าอีกวันหนึ่งก็หมด
สามคาบ
เวลาถ้าเราเปิดแล้วเราต้องมัดให้มันดี ถ้าลมมันเข้า
มันขึ้นราบ่แม่
มันจะขึ้นราแล้วมันจะบูดมันจะไม่กิน
โอ้
แล้ว
นี่คือเทคนิค
เวลาเขาทำเนี่ยไหมเขาไล่ลมเขาก่อนจะมัดไอ้ปากกระสอบมาข้างในอ่ะ
ทำให้มันเป็นแบนให้มันติด
เขาจะไล่ ไล่ลมออกหมดแล้วเขาค่อยมัด
นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที
เห็นไหมกระสอบข้างในเว่ลาเราเทแล้วเขาไม่เอาคืนนะ
ขุนวัวขุนควายของ บ้านสาวนุ่นนะคะ
เขาก็รำคาญลมมันเข้าเขาก็ไม่
วุ้นก็มารีวิวให้ดูบรรยากาศ
เขาไม่เอา
<coughs> คอกขุนควาย คอกใหม่ที่พ่อทำ ยังไม่เสร็จสำเร็จดีเท่าไหร่ยังไม่เรียบร้อย
ได้เอาฟางไอ้นี่มาให้มันกินไหมไอ้
ให้ครับ
ฟาง
ปลานาปรัง
ฟางนาปรัง
ให้
มันกินดีปะ
ไปฝั่งนู้น
มันกินดีก็เขาหน้าปีบ่แม่
มันกินดี ถ้ามันไม่โดนฝนน่ะถ้านาปรังน่ะถ้าเขาไปอัดมันไม่โดนฝนมันจะหอม
มันหอมมาติ
อันนี้มันโดนฝนมันโดนฝน
มันก็สิอับสิหยังติเนาะ
มันก็เหมือนกับนาปีนะมันออกเหลืองๆนะถ้าไม่นี่มันจะขาวจั๊วะ
จ้า
โน่นไปขึ้นเอาลงได้ไหมหนูไปขึ้นเอาฟางหน่อย
ได้
เอาลงมา ไม่จะเอาใส่ควายดูพ่อเองมาใส่ตั้งแต่เช้ามันกินหมดแล้วเนี่ยควาย
ไปละพี่น้อง ลูกเขยละ
นำไปเบิ้งครับ
ลูกเขยลูก
ประกอบเครื่องครับวันนี้
จะใส่แค่ไอ้ควายตัวเมียไอ้ควายคุณนี่จะเอาใส่กากข้าวโพดให้มันกิน
<laughs> เอายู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  <laughs> เบื้องหลังตีเล็ก <laughs> สรุนปั่นจักรยาน
เอาแล้วเฮ้ยขึ้นฝั่งไหนดีวะงานเข้าแล้ว
อย่าตกเด้อ
เฮ้ยกะโทษค่ะ
บนมานะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต้องเอาจุดสูง
บนนะ
สายขึ้นไปแล้วเนาะเอาแล้วเอาล่วงตอนไหนเนาะล่วงตอนไหนเนาะ
เดี๋ยวยังไม่ได้เอาควายมามันยังไม่มีน้ำเดี๋ยว
ไปแล้ว
โอ้
ไปเอาเป็นยกคอกเลยบ่แม่
ไหน
ควายที่จะเอามาขุนน่ะ
ลงไหม
หรือว่า
มาไว้
อ๋อ ซื้อมาไว้ทีละตัวสองตัวอย่างนี้นะ
มา ไม่ได้ตัว ที่มาก็มาใส่อันนี้ให้มันกินให้มันหากิน จากข้าวโพดไม่ให้มันกินฟาง ให้มันกินกากข้าวโพด
โอเคค่ะ ไว้มาต่อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
แล้วค่อยเอาไปใส่
วุ้นหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะถูกใจ FC หลายๆคนที่ติดตามน้องอยู่นะคะ
เอาก้านนะนนท์ ไหนก้านอยู่ไหน
วุ้นก็
อันยาวๆนะ
จะพยายามมา
ภารกิจแม่ยาย
ทำคลิป
ประลองกำลังกับตะลุย
ให้ได้ชมได้ดูความเคลื่อนไหวของน้องกันนะคะ โอเคค่ะ ไว้มาต่อคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ